ขณะที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคมเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงพระราชวิริยะอุตสาหะปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและประชาชนโดยมีรองปลัดกระทรวงกลาโหมหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยคู่สมรสเข้าร่วมพิธีณห้องพินิจประชานาถศาลาว่าการกระทรวงกลาโหมในโอกาสนี้ปลัดกระทรวงกลาโหมได้บำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลซึ่งได้มีการนิมนต์พระสงฆ์จากวัดราชบดิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารสิบรูปจากนั้นได้มีการถวายพวงมาลัยและกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณรวมถึงยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีจากนั้นค่ะได้มีการประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์และร่วมในพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูปจากวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารทั้งนี้สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมได้น้อมแนวทางพระราชปณิธานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระราชทานไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบไปค่ะ
ที่กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการฐานสูงสุดเป็นประธานการจัดกิจกรรมดังกล่าวนี้มีพิธีที่สำคัญประกอบด้วยพิธีตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรจำนวน แปดสิบเก้า รูปพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานพิธีวางพวงมาลาพร้อมกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยทั้งนี้กองบัญชาการกองทัพไทยขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมน้อมนำพระราชปณิธานที่ทรงมีต่อทหารในการทำหน้าที่เป็นทั้งนักรบและนักพัฒนาไปพร้อมกับการปกป้องสถาบันหลักของชาติรวมทั้งน้อมนำแนวพระบรมราโชบายมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการและการดำรงตนของข้าราชการและครอบครัวตลอดไป
พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานพร้อมด้วยพลตรีหญิงพิมพิสาจิตแก้วแท้นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกและคณะผู้บังคับบัญชาตลอดจนกำลังพลได้ร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยกิจกรรมประกอบด้วยพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูปถวายเป็นพระราชกุศลบริเวณลานด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าจากนั้นจึงได้กระทำพิธีวางพวงมาลาและกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณรวมถึงยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีจากนั้นได้มีการประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์ทั้งนี้พระองค์ทรงปกครองราษฎรไทยด้วยน้ำพระราชหฤทัยอันงดงามเปรียบด้วยพระพระเมตตาภายใต้พระปฐมบรมราชโองการที่ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชนชาวสยามและด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลส่งให้ความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศที่มีความมั่นคงอย่างยั่งยืนด้วยแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงผ่านโครงการพระราชดำริจนได้รับการยกย่องว่าเป็นกษัตริย์นักพัฒนาโดยทางกองทัพบกได้ร่วมกับส่วนราชการภาครัฐและเอกชนต่างพร้อมใจการจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมขอเชิญชวนประชาชนร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลและพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างพร้อมเพรียงกันณสถานที่ต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาคอย่างสมเกียรติค่ะ
ทางด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยมีคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและข้าราชการตำรวจเข้าร่วมในพิธีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
พลเอกวิสันติ สศรีดากรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายพระภิกษุสงฆ์จำนวนสิบรูปโดยบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ต่อปวงชนชาวไทยค่ะ